สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะมารีวิวแนะนำรอกสลิงมือหมุนนะครับไว้ใช้ ที่ซื้อมาก็เอาไว้ใช้แขวนลำโพง นะครับ อันนี้จะเป็นสลิง ใหญ่เลยครับนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับจะรับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งตันที่ที่ตามสเปคที่ระบุนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทันได้จะทำแท่นยึด เอามาให้ชมกันนะครับว่า กลไกมันทำงาน ยังไงแบบไหน อันนี้ ก็มันจะมีระบบล็อกนะครับเวลาเราหมุน ล็อกแบบ safety ให้นะครับเวลาเราปลด เราคลายมันอยู่ที่เรามันจะมี มีแกนให้ให้หมุนให้ปลดล็อกอยู่นะครับ ซึ่งถ้าถ้ามันอยู่ที่แท่นมันก็จะ ดึงง่าย แต่อันนี้มันอยู่อย่างนี้มันก็จะ ดึงเกะกะลำบากไปนิดนึง แต่ว่าถ้ามันได้ยึดแท่นแล้ว มันก็จะทำงานสะดวกนะครับอันนี้หมุนเป็นการหมุนให้ดู อันนี้สลิงยาวแปดเมตรนะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่ ตัวท็อปใหญ่สุดของ ในที่เลือกมา นอกนั้นก็จะเป็นเล็กๆน้ำหนักห้าร้อยอะไรเงี้ยห้าร้อยโลอะไรเงี้ยแต่ผมเลือกสเปคที่หนึ่งตัน ก็เอาไว้แขวนตู้ลำโพงนะครับอย่างน้อยๆข้างละสองใบอย่างเงี้ยงานเล็กๆก็จะใช้เป็นรอกสลิงมันจะสะดวกกว่า รอกโซ่นะครับไม่ต้อง ขนตัวโซ่มันจะหนักกว่านี้เยอะ น้ำหนักจะเยอะอันนี้ก็ ดึงจากข้างล่างเลย เวลาเราติดตั้ง มันก็จะง่าย มันจะมีกลไกนะครับล็อกล็อกได้ เวลาเราหมุนเวลาปลดล็อก มีกลไกอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากลองเปลี่ยนมาใช้ เอาไว้เซตเล็กๆนี่ใช้สลิงบอกว่ามันสะดวกกว่าก็เลยหามาใช้ นะครับ มาให้ดูกันนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเรา มีเวลาก็จะเอาไป ใส่แท่นยึด ที่ตัวฐานทัดแต่ตอนนี้ยัง ไม่ได้ทำก็นำมาหมุนให้ดูก่อนเผื่อเพื่อนๆสนใจหรือว่าอย่างไร ครับอันนี้ก็จะมีหมุนเข้านะครับเดี๋ยวล็อกได้ เวลาหมุนมันจะดังมีล็อกให้ดังแก๊ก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 นะครับเป็นการ safety ให้ อ่า ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงที่ จะเอา รอกมาติดตั้ง นะครับ ก็คือมันจะต้องออยู่ในลักษณะประมาณอย่างนี้ให้มัน ก้านมือหมุนนะครับไม่ไปติดกับฐานแล้วก็ตัว เสาทัดนะครับให้มันหมุนได้อิสระ หรือจะต้องทำแท่นออกมาอย่างนี้ ครับด้านหลังเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังของโครงทัด อย่างตู้ลำโพงมันอยู่ตรงข้ามกัน เราก็จะทำลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวทำแท่นยึดออกมา ให้มันหมุนได้อิสระเนี่ยคือจะมีระยะ ไม่ให้ตัวตัวปั่นนะตัวหมุนนะครับไปชน กับตัวเสาแล้วก็พื้นด้านล่างก็คือต้องยกลอยแบบนี้ เดี๋ยวต้องทำเป็นโครงต่อเราทำเป็นแบบประกอบนะครับจะทำเป็นแบบประกอบ ถอดน็อตใส่น็อตอย่างนี้ครับ ก็คือต้องเอาเอารอกสลิงนะครับให้มันมีฐานยึดของมัน ครับก็จะมีกลไกล็อก แล้วเราดึงมันก็จะ safety ให้เรา เพื่อที่ว่าไม่ให้มันลูดกลับ นะครับอยู่ที่เราสั่ง ปลดแกนล็อกตัวนั้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจหามาใช้ได้นะครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆกันเลย อ่าตะขอก็ดูแข็งแรงนะครับสลิงใหญ่นะครับสลิง อ่าน่าจะสิบมิล ถ้าจำสเปคไม่ผิดนะครับผม พอดีสั่งมาไว้นานแล้วยังไม่ได้ทำฐานก็เลยเอาออกมาปัดฝุ่นซะหน่อยวันนี้ ครับเนี่ย